ดึงหน้าเจ้าสาวสายฝอจะเป็นยังไงหมอจะพาไปชมค่ะ ในคนไข้รายนี้นะคะอายุประมาณ 30 ปีค่ะ แล้วก็บินมาจากดูไบเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าอยากทำให้ดูเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเนาะจากการประเมินการคนไข้รายนี้มีหน้าสองข้างที่ดูไม่เท่ากัน ส่วนที่ 2 หน้าส่วนกลางและส่วนล่างเนี่ยจึงมีความหย่อนคล้อย แล้วก็เห็นเป็นร่องแก้ม แล้วก็เห็นจอลายที่ดูไม่ชัดเจนค่ะ ส่วนที่ 3 สัดส่วนในใบหน้าของคนไข้ดูไม่สมมาตรนะคะ เลยทำให้หน้าเนี่ยดูมีความสั้นแล้วก็ดูเหลี่ยม เราเลยเลือกทำเป็น 3 มาตรการส่องกล้องยกคิ้วเพื่อปรับระยะคิ้วกับตาขึ้น facelift ยกกระชับหน้า และส่วนสุดท้ายเลยคือการเสริมคางค่ะ จาก before ไปจนสู่ after ก็จะเห็นได้ว่าระยะเวลาแค่เพียง 1 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ สัดส่วนใบหน้าคนไข้เนี่ยดูสวยงามมากขึ้นชัดเจน และเนี่ยก็จะเป็นรูปที่คนไข้ส่งมาให้หมอดูนะคะคนไข้เนี่ย happy มากๆค่ะ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you.